ต่อไปขอเชิญท่านเชตวัน เตือประโคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเชตวัน เตือประโคนครับสสก้าวไกลปทุมธานีวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมายทั้ง3ร่างนะครับ ด้วยเหตุผล2ประการสำคัญเลยครับ1คือเรื่องของการที่จะทำให้กรรมาธิการของเรานะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นและ2นะครับเราจะได้มีกลไกมีผลบังคับใช้มีบทลงโทษนะครับเมื่อสักครู่คุณรังสิมันพูดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละเมิดอำนาจของสภาจะมีโทษอาญายังไงก็พิจารณากันต่อไปนะครับ ท่านประธานครับ ประเทศไทยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย ด้วยระบบรัฐสภา เรามีฝ่ายบริหารเรามีฝ่ายนิติบัญญัติเรามีฝ่ายตุลาการที่ทำงานถ่วงดุลกันอยู่ อำนาจของพวกเราครับสสซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินั่นก็คือการออกกฎหมาย การตรวจสอบรัฐบาล และที่จะพอมีเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นั่นก็คืองานกรรมาธิการนี่แหละครับ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถมาร้องเรียนที่กรรมาธิการได้ ให้เรียกบุคคลเรียกหน่วยงานที่รับผิดชอบมาชี้แจงหรือทำหนังสือชี้แจงหรือเข้ามารับทราบปัญหาแล้วกลับไปแก้ไขให้ประชาชนได้นั่นก็จะยิ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆกรรมาธิการคืออำนาจที่สสในฝ่ายนิติบัญญัติ มีครับ แต่ก็น่าเสียดายว่าหลายๆ ครั้งเรากลับไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร ท่านประธานครับ ผมนั่งอยู่ในกรรมาธิการการทหารและกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมแน่นอนว่าอำนาจของกรรมาธิการทั้งสองชุดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม พูดกันตรงๆครับชื่นชมกันตรงนี้ก็ได้ว่า ไม่ว่าจะในทั้งกรรมาธิการการทหารไม่ว่าจะในทั้งกรรมาธิการการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการดีมากๆดีที่สุดเลยครับ ชื่นชมครับกองทัพอากาศ เช่นไม่นานมานี้ครับกองทัพอากาศก็ได้เปิดพื้นที่สนามกอล์ฟทูปะเตมีให้กับเราให้เราได้ไปดูงานให้เราได้ไปใช้เป็นที่ประชุมนอกสถานที่นะครับเปิดให้สื่อมวลชนได้เข้าไปทำข่าวให้มีการถ่ายทอดสดด้วยครับ ให้มีการไลฟ์สดด้วยครับ พูดถึงการไลฟ์สดพูดถึงการถ่ายทอดสดตรงนี้ครับอาจไม่เกี่ยวกับร่างพรบนี้นะฮะ เพราะเป็นเรื่องของข้อบังคับการประชุมเป็นอำนาจของท่านประธานในแต่ละชุด ว่าจะอนุญาตให้หรือไม่นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับสิ่งที่กรรมาธิการเจอสิ่งที่พวกเราเจอคืออะไรครับท่านประธาน เวลาเราจะขอถ่ายทอดสดการประชุมนะครับทางหน่วยงาน ทางกองทัพเองเขาก็บอกว่าถ้ามีการถ่ายทอดสดเขาจะให้ข้อมูลไม่เต็มที่เขาจะพูดไม่เต็มปาก สุดท้ายแล้วประธานก็เลยไม่เคยให้อนุญาตประชุมได้เลยครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องให้ข้อมูลเหมือนกันสิไม่ว่าคุณจะถ่ายทอดสดหรือไม่ว่าจะไม่มีการถ่ายทอดสดข้อมูลมันต้องได้เหมือนกันไหมครับ ตรงส่วนนี้นะครับในส่วนของการปฏิเสธการให้ข้อมูลเรื่องการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็อยากให้ทางกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายถ้าจะตั้งขึ้นก็ไปดูแลเรื่องของข้อบังคับเรื่องของการให้ข้อมูลบทลงโทษการไม่ให้ข้อมูลตรงนี้ด้วย ท่านประธานครับ ผมอยากชวนเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนรับชมตัวอย่างการชี้แจงจากกรรมาธิการนี้นะครับและท่านน่าจะเข้าใจมากขึ้นว่า ทำไมผมพยายามโน้มน้าวให้เพื่อนสมาชิกรับหลักการนี้ครับขอสไลด์ครับ ท่านประธานครับ นี่คือการชี้แจงกรณี ธุรกิจกองทัพอย่างสถานีโทรทัศน์กองทัพบก ช่อง 5นะครับเราเคยถามว่าหน่วยงานเนี้ย มันอยู่ในสถานะอะไร หน่วยราชการไหมหรือเป็นอะไรนะครับคำตอบคือไม่ได้รับคำตอบ แต่ล่าสุดนะครับเพื่อนในกรรมาธิการงบประมาณนะครับได้มีการเชิญกองทัพมาชี้แจงเรื่องงบแล้วก็มีการถามคำถามเรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการกองทัพบกบอกว่า เป็นหน่วยงานเฉพาะกิจแบบพิเศษ ย้ำอีกครั้งนะครับหน่วยงานเฉพาะกิจแบบพิเศษซึ่งอีหยังวะ ท่านประธานครับสไลด์ต่อไปครับรายละเอียดของรายได้จากการขายเวลาโฆษณาไม่ได้คำตอบสไลด์ต่อไปครับ ผังรายการโฆษณาพศนี้ตามนี้นะครับตอบมาตามนี้ต่อไปเลยครับเร็วๆนะครับททบไม่ทราบข้อมูลนะครับต่อไปครับไม่ทราบข้อมูลตอบครับ มีสถานะเป็นเจ้าหนี้บริษัทต่อเลยครับ ไม่ทราบข้อมูลต่อครับไม่ทราบข้อมูลต่อครับ โอเคหมดแล้วนะครับถ้ามีต่อนี่อาจจะไม่ทราบข้อมูลต่อเรื่อยๆเลยนะ ส่วนสไลด์ต่อไปครับ อันนี้คือสรุปภาพรวมธุรกิจกองทัพนะครับที่ทางกรรมาธิการของเราขอข้อมูลไปซึ่งก็ได้รับคำชี้แจงกลับมาเป็นเอกสารนะครับเป็นข้อตกลงที่เขาทำไว้เป็นรายละเอียดเยอะมากๆแต่เราก็พยายามถ้ารวมกันคงเป็นพันๆหน้าฮะแต่ทางทีมงานของเราก็เอามาพลอตลงแบบนี้ให้มองได้ง่ายขึ้นนะครับนี่คือสวัสดิการภายในกองทัพที่เราถามไปแต่ละเหล่าทัพครับว่ามีอะไรบ้างททคือกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับทอคือกองทัพอากาศทบคือกองทัพบกทรคือกองทัพเรือสปคือสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมถ้าดูจากสไลด์นี้ถ้าดูจากตารางที่เราพลอตมาให้นี้จะเห็นว่าเราไม่ได้รับข้อมูลจากกองทัพบกและกองทัพเรือครับ สไลด์ต่อไปครับเราถามเรื่องสวัสดิการเชิงพาณิชย์ว่าแต่ละเหล่าทัพมีอะไรบ้างปั๊มน้ำมันสนามม้าสนามมวย เป็นอย่างไรตามที่ท่านเห็นบนสไลด์นะครับแบบนี้เลยเราไม่ได้รับข้อมูลจากกองทัพเรือ ยังมีเรื่องสถานะเรื่องของการส่งงบการเงินของกองทุนสวัสดิการแต่ละเหล่าทัพด้วยนะครับจะเห็นว่าที่ส่งงบการเงินพร้อมเอกสารประกอบงบพร้อมหมายประกอบงบมาก็คือกองทัพอากาศที่ผมชมว่าดีที่สุดนะครับที่ส่งงบการเงินแต่ไม่มีหมายประกอบงบคือกองทัพเรือที่มีแต่สไลด์นำเสนอคือกองบัญชาการกองทัพไทยและสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสุดท้ายที่ไม่ส่งอะไรเลยครับสีแดง กองทัพบก ท่านประธานครับพูดถึงเรื่องงบการเงินแล้วผมมีเหตุการณ์ล่าสุดเลยเอามาเล่าให้ท่านประธานเอามาเล่าให้เพื่อนสมาชิกเอามาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง ในกรรมาธิการวิสามัญถ่ายโอนธุรกิจกองทัพนี่แหละครับ เราได้ทำหนังสือไปของบการเงินจากกิจการสนามกอล์ฟและโรงแรมแห่งหนึ่งทางที่เขาตั้งอยู่ติดทะเลทางภาคตะวันตกนะครับ ไม่เคยได้สักที จนกระทั่งวันหนึ่งตัวแทนจากกองทัพก็มาชี้แจงในกรรมาธิการนะครับเข้ามาเราก็เลยถามว่าได้นำงบการเงินนี้มาไหมได้ส่งงบการเงินนี้ให้กับทางเจ้าหน้าที่หรือเปล่าขอดูหน่อยคำตอบจากตัวแทนของกองทัพคือท่านบอกตามนี้ครับท่านบอกว่า จะขอดูใจฝั่งกรรมาธิการก่อนว่าจะมีท่าทีอย่างไรกับธุรกิจกองทัพ ขอดูใจฝั่งกรรมาธิการก่อนนะครับว่าเราจะมีท่าทีอย่างไรจะเอาคืนจะถ่ายโอนหรือจะอะไรคือตอบมาอย่างนี้นะครับแล้วอีกประโยคนะครับที่ทำให้ตกใจมากเลยท่านเกชาศักดิ์สมบูรณ์ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนั่งเป็นประธานวันนั้นเกือบตกเก้าอี้ เขาบอกว่า สาระอยู่ที่เหตุไม่ใช่เรื่องงบดุล ในความหมายของเขาตอนนั้นนะสาระอยู่ที่เหตุที่พวกคุณกำลังจะถ่ายโอนธุรกิจกองทัพที่พวกคุณกำลังจะเอาคืนหรือเปล่าอันนี้ผมตีความนะสาระอยู่ที่เหตุไม่ใช่อยู่ที่งบดุลงบการเงินกองทัพมีคนเรียนจบบัญชีเก่งๆมีระบบตรวจสอบดีแน่นอน What อีหยังวะคือตอบแบบนี้ก็ได้แหละครับคือทางกรรมาธิการเราของงบการเงินไปใช่ไหมครับแต่คำตอบที่เราได้รับเป็นแบบนี้คือท่านมาบอกว่าท่านมีคนจบ บัญชีท่านบอกว่าท่านทำตรวจสอบงบอย่างดีแน่นอนคือแบบนี้ก็ได้ครับ ท่านประธานครับเพราะเหตุนี้เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยกันสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้ครับเพื่อให้การทำงานของกรรมาธิการเราครับมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล และมีผลบังคับมีบทลงโทษหน่วยงานบุคคลที่ไม่ให้ความร่วมมือและผมหวังว่าเราจะได้เห็นกฎหมายฉบับนี้บังคับใช้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ